โอ้ย โอ้ยนี่มันอุนจิโอ้ยนี่อุนจิเรืองแสงโอ้โหดูเพื่อนๆ โอ้โหอุนจิมากมายอะลอยได้เนี่ยโอ้โห ไอ้อุนจิติดหัว ไอ้อุนจิติดหัวโอ้โห ตังใครอะ ฮะ แมงลอยหรือเปล่าฮะ ห้องส้วมน่าจะเป็นแบบของมหาเศรษฐีนะเนี่ย
มินิน ฟินเฟอร์
สวัสดีครับเพื่อนๆมินินสวัสดีเพื่อนๆหน่อยครับ นี่ครับเพื่อนๆตอนนี้มินินอยู่ที่ซีคอนสแควร์ครับในงานไอเต้าอุนจินะครับนี่ เรื่องขี้ๆที่คิ้วสุดๆนะครับเพื่อนๆมาเที่ยวกันได้นะครับ อะไรครับอะไรครับ
มินิน
อ๋อนี่อุนจิตัวนี้น่ารักนะโอ้โหใส่เสื้อสีเหมือนมินินเลยครับน่ารักหลายตัวเลยนะเนี่ยโอ้โหเพื่อนๆโอ้โหโอ้โห โอ้ยชอบชอบชอบนี่ครับเพื่อนๆนี่อุนจินี่แบบเหมือนของจริงมากเลยเนี่ยโอ้โหดูดิ โอ้โหนี่ เหมือนมากนี่อุ้ยนี่ เหมือนมีพริกติดอยู่ด้วยนะมินินนี่มีพริกติดอยู่ด้วยนะโอ้โหนี่ โอ้นี่มินินเขาสนใจมากเลยนะเนี่ยเอ้ย ทำไรทำไร ระวังมันเปื้อนมือนะเนี่ยฮะอะไรไม่ใช่ไอศครีมเอ้ยมันกินไม่ได้นี่มันของ อุนจิ อ๋อมินินเขานึกว่าไอศครีมนะเนี่ยมันเป็นอุนจินะหน้าตาต่างๆนะครับเพื่อนๆโอ้โหนี่มีหลายหน้านะอุ้ยนี่ตัวนี้ร้องไห้อยู่เลยโอ้โหนู่นบังแบลบังแบล โอ้นี่กินไอติมเหรอไม่ใช่มัน <laughs> มัน ไอ้อุนจิติดหัว ไอ้อุนจิติดหัวโอ้โห โอ้โหไม่กลัวอุนจิเหรอเฮ้ยไปปาของเขาไม่ดีไม่ดีไม่ดีอุ้ยนี่เห็นไหมไปโดนร้องไห้เลยโอ้โหนี่ เดี๋ยวมินินพาไปดูจุดต่างๆนะครับว่าเป็นไงบ้างเอ้ยระวังอะไรอะไรอะไร อ๋อ โอ้นี่มีอุนจิหล่นตามทางนะโอ้โหนี่เพื่อนๆนี่เต็มเลยเต็มเลยโอ้โหนี่ นี่ครับมินินเขาชอบมากนะกับจออุนจิเนี่ยจอ LCD เป็นอุนจินะโอ้โหเดี๋ยวเพื่อนๆ อุนจิเยอะแยะเลยโอ้ยเจออุนจิอยู่หน้าจอวิ่งหนีเลย โอ้นี่เป็นจอใหญ่มากเพื่อนๆโอ้โห นี่โอ้ดูมินินเนี่ยโอ้ สนุกอุนจิเยอะอุนจิเยอะ มินิน นี่มันส้วมมาริโอใช่ป่ะ ฮะ นี่เพื่อนๆนี่เป็นนะเป็นบล็อกของมาริโอเขานะครับโอ้โหนี่แบบ สายเกมมาริโอนี่ชอบแน่ๆโอ้โหโอ้ยมงเฮ็ดโอ้โหนี่ครับเพื่อนๆนี่แบบ เป็นหนังสือนะเหมือนอยู่ในห้องสมุดเลยเนี่ย ห้องแบบโซเชียลนะนี่โหมี Facebook นะ นี่มีไลน์นะโอ้โหนี่ครับเป็นโซเชียลนะ โหเพื่อนๆนี่เป็นแบบ ศาลเจ้าพ่ออุนจินะครับนี่ครับเสี่ยงเซียมซีหน่อยแล้วเอาแล้ว
Okay.
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยจะได้ปะเนี่ยฮะ ไหนลองหยิบมาสักเลขหนึ่งสิ เผื่อสิ้นเดือนมีโชคดีเบอร์อะไรเบอร์อะไร ไหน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 ดูหน่อยสิดูหน่อยสิให้เพื่อนๆดูสิ เบอร์8ขออีกเบอร์หนึ่งขออีกเบอร์หนึ่งมีนึงขออีกเบอร์หนึ่งแล้ว เอาแล้วเอาแล้วได้เบอร์อะไรขออีกเบอร์หนึ่งซะ โอ้โหแล้วโอ้ยโอ้ยจะหลุดออกมาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วโอ้ยนิดนึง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 โอ้ยโอ้ยมีใช้ตัวช่วยตัวช่วย โอ้นี่ครับหลุดออกมาแล้วครับ ไหนเบอร์9เหรอ ไหนเพื่อนๆดูหน่อยเร็วไหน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 
จะเรียงลำดับ
ไหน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 เอาเมื่อกี้มาดูก่อนไหนนี่มันสำคัญมากหรือเปล่านี่89นะเพื่อนๆเนี่ยหรือ98ไม่รู้นะลองไปลุ้นกันเองนะครับ
Okay.
โอ้โหเขย่าใหญ่โอ้โหหล่นเละเลยครับโอ้โหเยอะแยะอันไหนอันแรกอ่ะหยิบอันนั้นมา อันแรกแล้ว ขออีกนี้ขอเลขซิแบบกันเหนียวกันเหนียวฮะ ฮะ อะไร เลขอะไรเลขอะไร59นะครับเพื่อนๆนี่59นะ พ่อก็ต้องมาขอพรเจ้าพ่ออุนจินะแบบว่า ขอให้ช่องมินินฟินเฟอร์เนี่ย ปังปังเฮงเฮงอยู่กับ เพื่อนๆไปนานๆนะครับ คนไหนอยากเล่น slider นะเนี่ยขึ้นไปตรงบันไดนี่ครับแล้วไปลง slider เข้าไปในอุโมงค์อุนจิได้เลยนะครับโอ้โหดีมากเลยอ่ะโอ้โห เดี๋ยวมินินเขาพาไปดูในอุโมงค์อุนจินะเพื่อนๆนี่นี่นี่ นี่เลยอุโมงค์อุนจินะเดี๋ยวมินินพาไปดูนะว่าข้างในเป็นอะไรนะครับ โอ้ยโอ้ยนี่มันอุนจิโอ้ยนี่อุนจิเรืองแสงโอ้โหดูเพื่อนๆ โอ้โหอุนจิมากมายนะลอยได้เนี่ยโอ้โห อุ้ยมินินเนี่ย มินินดูแล้วเหมือนไอติมปะเหมือนไอติมปะ ฮะโอ้โหนี่เหมือนไอติมลอยได้นะเนี่ยแต่มันคืออุนจินะครับอุนจิเยอะมากโอ้โหนี่ลอยได้อะโอ้โหนี่สวยงามสวยงามตังใครอะ ฮะ แมงลอยหรือเปล่าฮะ ห้องส้วมน่าจะเป็นแบบของมหาเศรษฐีนะเนี่ยโอ้โหนี่มินินเขาเจอขุมทรัพย์มหาเศรษฐีนะอยู่ในห้องส้วมนี่เองโอ้โหดู นี่มินินนี่ ชักโครกทองคำมินินนี่ โอ้ทองโอ้ยมินินโอ้ยมินินเจอสร้อยทองเหรอโอ้ยรวยแล้วรวยแล้วเฮ้ยไม่เข็มขัดเนี่ยฮะ เข็มขัดรุ่นคุณยายนะมินินเนี่ยฮะ มาเที่ยวซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ครับโอ้โห ได้ทองกลับไปนะนี่เป็นห้องน้ำแบบใต้ทะเลนะโอ้โหนี่ปลาทะเลแบบเยอะมากโอ้โหเพื่อนๆดู โอ้โหนี่เป็นปูพื้นทรายนะครับโอ้ย เดี๋ยวมินินเขาจะมาแปะอุนจิให้ดูนะว่าหน้าตาอุนจิที่มินินเขาจินตนาการเป็นแบบไหนนะครับเพื่อนๆโอ้โหดู แต่นี่มินินเขาตัวเตี้ยนะอาจจะติดได้แค่ต่ำๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูนะครับโอ้ลูกตานะมินินลูกตายังไง โอ้โหนี่เพื่อนๆนี่หนึ่งตาหนึ่งปากละ โอ้ยมีตาสองดวงแล้วนะครับโอ้โหนี่ตอนนี้เป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆโอ้โหนี่ครับ โซนปลาอุนจินะเดี๋ยวมินินเขาปลาให้ดูนะ
Okay.
มินินเร็วเร็วยังไงโอ้ยมินินปลาเลยโอ้นี่ครับติดแล้วโอ้โหนี่ครับใครแบบเครียดนะแบบมา ปาอุนจิเล่นได้ครับโอ้โหนี่ระบายใครเครียดได้เลยครับตรงนี้โอ้ย โอ้โหเฮ้ยมินินระวังเขาอืออยู่นี่เขาอืออยู่อย่าไปใกล้ๆฮะ นี่เห็นไหมเห็นก้นเมาเหรอโอ้นี่อือออกมาเป็นรูปมินินนะครับโอ้โหเป็นหัวมินินนะครับโอ้โห โอ้ยโอ้ไปลองอือลองอือว้ายพื้นที่ปลดทุกข์นะครับให้เพื่อนๆแบบได้เขียน ระบายความในใจนะหรือเขียนอวยพรอะไรก็ได้นะเนี่ยเอามาติดตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ
Okay.
นี่ครับบรรยากาศภายในงานนะโอ้โหนี่เดินไปทางไหนก็มีแต่อุนจินะครับโอ้โหนี่อุนจิมีหนวดได้เหมือนพ่อเลยเนี่ยมีหนวดเนี่ยฮะ
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes.
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆกับงาน ไอ้ต้าวอุนจินะครับเรื่องขี้ขี้ที่คิ้วสุดๆนะครับที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะครับ เพื่อนๆคนไหนชอบใจก็มาเที่ยวได้นะครับ วันนี้มินินเขาขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามช่องมินินฟินเฟอร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มินินด้วยครับ มินินไปก่อนนะครับบ๊ายบายโอ้ยอุนจิอุนจิอยู่บนหัว โอ้ยอุนจิอยู่บนหัวอุนจิอยู่บนหัวไม่ได้ไม่ได้
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel.